ได้ทั้งกล่องเลยเหรอคะ ก็คือได้มาแบบนี้เลยค่ะ มีกล่องแล้วก็มีถุงใสๆแล้วก็ใส่ในซองพัสดุอีกทีนึง พอส่งก็คือผ่านระยะทางมาไกลเขาก็จะปนกันนิดนึงนะทุกคน แต่ว่าได้มาแบบนี้เลย คือคุ้มค่ามาก ตอนแรกป้าไม่ได้หวัง ไม่ได้คาดหวังว่าจะขนาดนี้นะ แต่พอได้มาก็คือเออคุ้มแล้ว คือพอเห็นคอหมา เห็นกุ้งก้ามกรามที่เราตามหาเนี่ยคือคุ้มแล้ว หกช่องอ่ะทุกคน หกช่อง เดี๋ยวป้าจะวัดขนาดให้ดูนะ มันจะมีสองช่องที่เป็นขนาดใหญ่สุด ขนาดสี่เซนนะคะ ได้มาสิบชิ้นนะ สองช่องช่องละห้าชิ้น แล้วก็มันจะมีอีกขนาดหนึ่งก็คือสามเซนครึ่งนะทุกคน สามเซนครึ่งก็เยอะเหมือนกัน สองช่องนะ ช่องละ ช่องหนึ่งเจ็ดชิ้น ช่องหนึ่งแปดชิ้น ได้มาสิบห้าชิ้นนะทุกคน ป้าเคยไปสั่งพวกเป็นคู่นะ สั่งเป็นคู่อะราคามันจะเป็นใบเขียวขึ้นไป ใบเขียวขึ้นไปทุกอันเลยอะทุกคน คือเฉพาะช่องแรกมันก็ไปห้าคู่แล้ว แล้วมาช่องที่สองอีกเจ็ดคู่นะ แล้วไปช่องที่สามอีกนะ ช่องที่สามนี้จะเป็นตัวสามเซน สามเซนเนี่ยก็สองช่องเหมือนกัน อันนี้คือช่องละสิบตัวก็คือได้ยี่สิบตัวนะทุกคน ยี่สิบตัวก็คือสิบคู่นั่นแหละคือกล่องนี้ได้หกช่องนี้คุ้มแล้วทุกคน <laughs> นอกนั้นก็เป็นของแถมหมดเลย มันจะอยู่ในชุดทำพวงกุญแจไง ที่ป้าตามหาไม่เจอเพราะว่าป้ามัวไปตามหาชุดอุปกรณ์เสริมกระเป๋า มันไปอยู่ในชุดอุปกรณ์ทำพวงกุญแจ แต่ว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าเราถักโครเชต์เราถักพวงกุญแจอยู่แล้วไง เราก็ได้ใช้ทุกตัวอยู่แล้วทุกคน ได้ที่ตะกร้าเหลืองซ้ายมือเลยจ้า แพลตฟอร์มอื่นป้าจะทิ้งลิงก์ไว้ให้กดที่ลิงก์เข้ามาได้เลยจ้า